หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มากันแล้วครับ
กำลังขายอยู่นะครับกำลังลองขาย
น้องธิดาพรโอ้นางต่อ เอาซุ่มเมืองครับ
ผู้เบิ่งก็เบิ่งของไฟก็มันแต่ก็นั่นเลย ปล่อยกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล
ไป้แล้วแล้วก็แสดงความก็ได้เรียบร้อยเลย
ว
ครับออกมาแล้ว
เอาสิลบไปทางไหนเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับผม
ออกมาแล้ว ของดี เอ่อลูกพี่ให้เรา มันจะจะพุ่งแล้ว
หางไปพุ่นหางไปพุ่นเอาต่อลบออก
ครับเดี๋ยวจะมาสุดท้าย โอ้สุดท้ายแล้ว อ่านั่นเองอยู่สองวันนะ
มาแล้วครับ โอ้หอมแป้งห่วยๆเลยครับ
อ่าต่อไปบ้างไหนบ้างไหน เบอร์ยังอยู่ต้องต้องบ้านเบอร์ยัง
อย่า
เทวดาจะไม่ได้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดออฟเทวดา
อ่าหมายเลขยี่สิบเอ็ด
ไปครับ ลบไปทางพุ่นครับ
ซึ่งป้านี่มันบ่สิบเอ็ด
หามุมหามุมหามุม
ว่าแล้วนี่อยู่ต้นฐานสิปล่อย
หามุม
ว่าต้นป้าเลยนะ
หามุมหามุม
ออฟออฟเทวดา
อ้าวหามุมเอาสัดๆหามุมเอาสัดๆ
ต่อไปนะครับคือรัฐบาลไหน พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมเข้าที่ห้าสิบ
เอา
เดี๋ยวที่ดีว่าที่ต่อไป
ไปถอยออกมาบัวแต่ต่อละ บัวแต่ต่อคนนี่ละลบเลยครับอันตราย นี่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 นะที่ถือหัวนี่เออ อ่ะขยับขยายถอยออกครับตอนนี้
เราต้องต้องต้อง เรียบร้อย
ปล่อยให้ทีมงานสร้างคนจัดการ
เขาบอกว่า เอาไปให้ไม่เอาให้เจอเขาจะหักได้สามโมงเนี่ย เพื่อไปยังกระโดดกระเจียวสามคนงอเข้าไปเรื่องเด้อ จะว่าตั้งหรือว่าข้อนะเรามันงอเข้าไปเกือบจะเป็นไม้ตีกอล์ฟ แต่ว่า
ผมกลับมาแล้วยี่สิบห้าห้าสิบห้า เอาเดี๋ยวขยายถอยออกมาครับ
อ่ะ ขอบังไฟในมาเด้อพี่น้องให้บังไฟน้อยนะครับใจเย็น
เอาครับ เวลาที่เราค่อยมาถึงแล้วสำหรับน้องธิดาพร
อ่ะเป็นอะไรเราให้ดำมาคือต้องศีรษะเลย ตาตาตาขยับเลยนะขยับเลย
เอา
เดินมาที่ คือผู้สูงกับว่าตกไปใกล้ใกล้หลายๆ ขอที่นั่งน้องธิดาพร จงสวัสดี สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยโอ้ ที่นี่ของเพิ่นนี่หลี เอา
เดี๋ยวเราไปแต่รอบข้างเจ็ด คือเรื่องหนักแต่ว่าจะปีว่าเจ็ด
เอาเอา เอาขาของเพิ่น
โอ้ยกี่กระเป็นก็เลย คนมันปวดตามเนาะ
ก็ผิดหวังครับ เก่งของเพิ่นเก่งของเพิ่น
แต่ว่าเป็นเดียวก็คือเรื่องอะไรที่ปีหน้าปีก็ไม่เชื่อ มันเจ็ด
เขาเมฆไปแล้วครับด้านบน ด้านบนเขาเมฆไปแล้ว
มาเอที่เห็นกันเสียว่า แต่ว่าที่ได้เขามีนะ
ครับ เขาเมฆไปแล้วครับจังหวะสุดท้าย
ไอ้ว่า
รอครับรออย่างเดียว
สายทางเป็นมือแบบไหนติดตามต่อไป นักสูจากลุ่มน้ำโขง
เอาครับ โอ้สุดยอดของเพิ่นครับ ขึ้นตวดตวดตวดเลยที่รี่อย่างเดียว เขาเมฆไปแล้วครับตอนนี้รอ ทีมต่อไปก็จะเป็นปุ้ยเมฆครับ
แต่รอครับ
ปุ้ยเมฆจะต่อ
รอยครับหกสิบผ่านไป
ร้อยครับโซ่หกสิบผ่านไปครับ ยังยังยังจับว่าท่านติดครับ
โบดูพ่อ ดูพ่อ รุ่นร้อยเจ็ดเลย
โทรมาละไป
ผมก็เราคือใจ
หากินแล้วครับหากินแล้ว
สองร้อยบาท
สองร้อยผ่านไปครับ สอดออกมาไปสอดออกมาไป
ตกใจเหมือนกัน
ต่อสองเห็นต่อสอง สี่ขึ้นรถนี่บ่โตด สี่ร้อยขึ้นนี่
การบรรยายบอต่อเนื่องเลยครับตามค่อยเอาหลังนี้
โอ้ยเห็นนี่ดอกไฟบ่หายดอก ไฟหายไปลงแตก
รอรุ่นครับสร้างครับรุ่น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 
สองร้อยครับสี่สิบบาท
อ๋อ เห็นหลับไปเห็นหลับไป
พอคุณพอรอดยังพอโนะ
ยังมาท่านไม่เห็นครับจับมาท่านติดครับ แต่ว่ามันขึ้นไปลงๆมันเสียนี่หรอก มันมีโอกาสเห็นนี่หรอครับ เพราะว่าเมฆกับพ่อปันใดครับพ่อหาใดอยู่ครับ เห็นไหมไปอ่ะ เห็นแล้วครับ ไม่เอา เอาเห็นของกันแล้วครับเห็นแล้ว โอ้โหอะไรครับตรงองศาตรงเลยครับ เอา ตรงครับตรงดี เดี๋ยวไม่ใกล้ๆสู้เหมือนกันครับ
ร้อยยี่สิบบาท
โอ้เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ โอ้เห็นบ่ล่ะ ตาปลาเห็นอยู่ครับตัวกล้อง
ขออนุญาตนะครับกลสามสามสองแปดบุรีรัมย์ กลสองเจ็ดเจ็ดสี่
นั่นนะครับเห็นเราไปครับนั่นละนั่นละนั่นละน้อยๆนั่นน่ะ นั่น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 เห็นเราไป
ร้อยเจ็ด
คอยโยกคอยหมุนตีไปพวกเจ็บแย่เบาเบา สวยงามมาก
ขยับกันนะครับขยับให้กัน
หลักสูตรจากลุ่มน้ำโขง สามร้อยหกสิบบาท
โอ้ติวครับพี่ล่ะ
สี่ร้อยสามสิบ
เอา เอาครับ โอ้ยคุณนะ
เรามันแฝบดีเลยนั่น นั่นลักษณะของไฟเราแฝบ
แม่นครับแฟบครับแฟบ
มันจะที่บางบาง้
โอ งามของเพิ่นงามของเพิ่น
ขอติดตามแล้วก็พ่อ ขอแสดงความยินดีกับ
นั่นครับ โอ้ยอยู่ประมาณนั้นเลย เอาครับอีกโดนครับเอา สี่ร้อยผ่านไปครับเอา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 
ที่สนามที่ว่าเป็น
โอ้เห็นชัดเจนครับเห็นชัดเจน เห็นชัดเจนครับ
สวยงามครับ ลงเบาๆลงเบาๆ
รอครับรอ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 
ตอนในหางใน ทองมันเงินนะครับ ปลอดภัยเด้ออย่าไปติดรถติดลากกันเด้อ
เอ้ยอีกหลายเติมอยู่เอา
ลงหองเป็นแฟน
หายี่สิบอยู่เอา รอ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 เฮ้ย
ไป สี่ร้อยสี่สาม
เรียบร้อยของเพิ่นไป สี่ร้อยสี่สิบสามคะแนนครับ สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับจานช้างสุดยอด
เจ้าของรถกอไก่ทอทหารหาศูนย์เอ็ดนะครับกอไก่ทอทหารห้าห้าหนึ่งศูนย์.